เป็นแบบ jumbo card dress ด้วยก็คือเป็นแบบการ์ดใหญ่แล้วก็เป็นปริซึมปริซึมก็คือเป็นวิ่ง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 แบบนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรูปเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนน้อยเซเลอร์พลูโตเซเลอร์ยูเรนัสแล้วก็เซเลอร์เนปจูนนะครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyTHShop นะฮะ มาเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้ว วันนี้ในคลิปนะครับไม่มีอะไรมากก็จะมาอวดของเล่น <laughs> คือไม่ใช่อะไรนะฮะก็เริ่มต้นเดือนคือจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยพี่ไบค์จะวางงบสำหรับการซื้อของเล่นเอาไว้ว่า เอ้ย เราจะต้องไม่ซื้อเกินเท่านี้เท่านี้นะ แต่ว่าแต่ละเดือนก็มีเกินกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ไบค์ก็เลยต้องแบบ ขายของเล่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อของเล่น โอ้โห มีความแบบชอบของเล่นแบบ อย่างแบบสุดยอดจริงๆ อ่ะ วันนี้นะครับ นอกจากจะมีของที่จะมารีวิวกันว่าต้นเดือนเนี่ยพี่ไบค์ซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีของที่ลูกค้า pre-order มาด้วยนะฮะหรือว่าลูกค้าเนี่ยฝากสั่งซื้อ อ่า อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้ชื่อว่า อะไรอะ เมาอี้นะครับเมาอี้จากเรื่อง moana หูยคือหนักมาก กล่องใหญ่มากนะครับ นี่อันนี้เป็นโมอี้นะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่ารุ่น ฟีเจอร์เมาอี้นะครับของ Disney Store นะครับ นี่เห็นไหมของ Disney Store แบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นเหมือนตุ๊กตาที่ มี ลูกเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดดู อันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นสร้อยคอน่ะ มันจะเป็นสร้อยคอแบบนี้ แต่ว่า อันนี้เขาใส่ห่อเอาไว้เพราะว่ากันแตกนะครับ ไหนเราจะลอง ลองเล่นดูนะ กดที่ท้องนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้กดที่ท้อง มาดู กัน
And I should know, 'cause I'm Maui.
อ่าอ่ามาวี
Ha!
ก็คือพอกดปุ๊บเขาก็จะมีเสียงนะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาตรงส่วนนี้ ส่วนอันนี้ อันนี้จะน่าจะเป็นฟองน้ำนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้น้ำเย็นนะครับ ในการ เอาฟองน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในน้ำเย็นแล้วเอามาแตะตรงอกนะครับ ตรงส่วนอกสองสองข้างนี้จะปรากฏ รูปขึ้นมา นี่มีรูปตรงแขนกับรูปตรงอกนะครับ ก็คือจะมีสามรูปนี้ขึ้นมานะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนน้ำเย็นนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีรูปขึ้นมาเห็นไหมมันไม่มีรูปนะครับ ตรงส่วนแขนด้วย นี่ตรงส่วนแขนตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีรูปอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่านำฟองน้ำไปใส่ในน้ำเย็นแล้วก็เอามาแตะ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 ก็คือจะขึ้นมาเป็นรูปสีดำแบบนี้เลยนะครับโห เรียกได้ว่า ลูกเล่นเนี่ยสุดยอดมากๆเลย แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักดีอ่ะ คือหนักหนักมากๆเลยนะครับ ต่อมาชิ้นที่สองนะครับเป็นตลับแปลงร่างเซเลอร์มูนของภาคหนึ่งนะครับ อ่ะใส่เลยแล้วกัน โอ้ยใส่ไม่ได้ อ่ะ อ่ะ โอเคได้แล้วนะฮะก็จะเป็นตลับแปลงร่างซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยนะครับนี่เป็นกระจกแบบนี้แล้วก็มีกิฟต์กิฟต์ติดผมนะครับกิฟต์ติดผม ที่เอาไว้ติดตรงบันตรงจุกเซเลอร์มูนสองอันแบบนี้นะครับแล้วก็มีเทียร่าเทียร่าแบบนี้เอาไว้ให้ติดตรงหน้าผากแบบนี้ อ่า แล้วก็มีต่างหูนะครับเป็นต่างหูแบบไม่ได้เจาะนะเป็นแบบแค่ติดเฉยๆนะครับเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวไปลองติดให้ดูอันหนึ่ง ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้เจาะหูอะไรเงี้ยก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ย เออมีความสวย <laughs> แล้วก็มีตัวพระจันทร์ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นริบบิ้นนะครับมีริบบิ้นใส่สอดเข้ามาแล้วก็ใส่ไว้ตรงที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย พี่ไบร์ทลืมอีกแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะฮะ อะไรแล้วว่า choker ใช่ไหมเขาเรียกว่า choker อ่ะจำได้แล้ว เขาเรียกว่า choker นะครับไว้ตรงนี้แต่ว่าวันนั้นวันนั้นพี่ไบร์ทแบบตอนเปิดลังมาตอนแรกพี่คิดว่าเป็นแบบว่าพระจันทร์ของเซเลอร์มูนที่มันอยู่บนหัว ที่แบบเป็นเจ้าหญิงอะนึกออกไหม เนี่ยเออมันก็มีความแบบได้เหมือนกันนะ เนี่ยเออคือ texture มันได้อยู่นะมันสวยอยู่อะ เนี่ยอ่ะใส่ตรงอ่าเห็นไหมแต่ว่าพี่ใส่แล้วดูไม่เป็นเซเลอร์มูนเลยดูเป็นอะไรเป่าบุญจิ้น <laughs> ชิ้นต่อมานะคะเป็นตลับแปลงร่างของอ่า Pretty Cure ภาค Flesh นะครับหรือว่าเป็นภาคหกของ Pretty Cure นั่นเองซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าลิงคูลุนใช่หรือเปล่าเอ่ยน่าจะใช่นะ พี่เคียว Pretty Cure เขาเขียนแค่ว่า Pretty Cure แต่น่าจะเป็นลิงคูลุนแหละพี่ว่านะก็คือเรา เราเสียบเนี่ยเราเสียบตัวกุญแจเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดมันก็จะเปิดออกมาแล้วก็ เนี่ย บีโตอาปุใช่ไหมเลสึปุริกิวะบีโตอาปุแล้วก็ฟรูแล้วก็แปลงร่างนะครับจริงๆแล้วตัวนี้พี่ใบได้อันนี้มาด้วย นี่ ลืมเลยว่าสั่งมาด้วยอันนี้มันจะเป็นตัวอ่ากุญแจนะครับเป็นพิกกุรุนหรือเปล่าไม่มั่นใจมีทั้งหมดสี่สีนะครับก็คือจะมีสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าสีแดงนำสามารถมาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็คงจะเสียงเปลี่ยนตตามแบบต่างๆนะครับจริงๆตัวหน้ากากตัวนี้สีมันก็เปลี่ยนได้ด้วยไว้พี่ไบจะรีวิวให้ดูกันอีกทีนึงแต่ว่าพี่ยังสะสมได้ไม่ครบเลยอ่ะอืม ต่อมานะฮะเป็นบาร์บี้นะคะเป็นบาร์บี้ Eye Doctor นะหรือว่าคุณหมอตานั่นเองก็จะมีตัวบาร์บี้แล้วก็มีตัวแบบตัวเด็กชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยเด็กชื่ออะไรไม่รู้มีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้างเปล่า นะครับคือตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นบาร์บี้ใส่แว่นนะครับแล้วก็จะเป็นเด็กใส่แว่นด้วยซึ่งตัวเด็กเนี่ยเขาจะมีแว่นตามาให้อีกทั้งหมดสี่สีนะครับก็คือ ไม่มาอีกสามสีก็คือจะรวมกันแล้วทั้งหมดมีทั้งหมดสี่สีนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนแว่นได้ทั้งหมดสี่แบบนั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบาร์บี้ในลายของ Barbie Life in the Dream House พี่ไบร์ทมีข่าวดีมาบอกว่ากำลังจะมีภาคไทยเร็วๆนี้อ่า แต่ว่า ข้อมูลจะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไงไว้ ถ้าเกิดว่ารู้เพิ่มเติมยังไงจะมาบอกน้องๆแน่นอน ตัวต่อมาเป็นบาร์บี้นูดหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ เป็นแบบว่านูดตุ๊กตาออโรรานะครับ คือจะบอกลืมบอกไปเลยว่าเมื่อกี้ตัวบาร์บี้กับตัวนี้นะ เป็นของเป็นของเพื่อนพี่ไบค์นะครับ ฝากสั่งมานะครับ เพราะว่าพี่ไบค์ไม่ได้เล่นบาร์บี้ใช่ไหมมีแค่ตัวผมยาวตัวเดียวที่วันก่อนพี่ไบค์เอามาสั่งผมน่ะในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยมีบาร์บี้อยู่แค่หนึ่งตัวเนาะ ทำไมถึงไม่ชอบ คือมันก็ไม่เชิงไม่ชอบอะแต่แบบเรารู้สึกแบบเราพี่ไบค์เป็นคนชอบการ์ตูนไง แล้วพี่ไบค์ก็เลยเหมือนกับชอบตุ๊กตาที่มันแบบออกมาจากในการ์ตูน นี่พอไปดูแบบ เออบาร์บี้ Life in the Dream House ก็เลยเริ่มรู้สึกเออมันก็มันก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือยังไม่ได้แบบชอบ character ในในเรื่องของบาร์บี้นะครับ ก็เลยยังเฉยๆอยู่ โอ้โห ต่อมาเป็น lol Surprise นะครับ ซึ่งรอบนี้ได้มาทั้งหมด สิบ ลูกนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ด้วยรุ่นนางเงือกนะครับ ก็เป็นรุ่นที่พี่ไบแกะหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นรุ่นที่พี่ไบแกะเหมือนกันนะครับ นี่ lol สิบ ลูกเลย นี่มาเยอะมากๆ เนี่ยแหวมาเยอะมากๆเลย เยอะจริงไหม เยอะจริงๆนะ จริงๆ แต่ว่าหยิบมาไม่หมด เอาว่าอยู่ในถุงนี้แล้วกัน วึบแล้วก็มีเอ้ย <laughs> อันนี้อันนี้มีคนฝากสั่งมา อันนี้มีคนฝากสั่งมานะคะ เป็น Cutie the Cat นะครับ สองสีเลย หายากมาก อันนี้พี่ไบร์ทได้จากอเมริกาเลยนะครับ คือตอนที่ว่ามีมาในไทยอ่ะ ร้านที่ร้านที่ร้าน PonyThShop คือลงไว้ อ่า แบบละห้าหรือสิบตัวนี่แหละ แล้วแป๊บเดียวมันหมดเลย มันมีมันจะมี run ตัวเลขใช่ไหมครับ เพราะว่าเข้าไทยไม่เยอะ แต่ว่าอันนี้พี่ไบร์ท คือพอมันหมดไปแล้วปุ๊บลูกค้ามาหาพี่ก็บอกว่าหาไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยไปได้มาจากอเมริกานะครับ นี่ Cutie Cat นะครับ ทั้งสองตัวเลยของเอ่อยี่ห้ออะไรเอ่ย อันนี้ของ Heart for Kids นะครับ นี่ คืออันนึงมีติดสติกเกอร์ อีกอันนึงไม่มีติดสติกเกอร์นะไม่รู้ทำไม มีน้องบลายนะครับ น้องบลายที่ลูกค้าฝาก pre-order มานะฮะ มาดูกันที่ตัวแรกเลย ตัวแรกเป็นผมสีฟ้า แล้วโอ้โห สวยมาก คือจะบอกว่าตัวนี้เป็นแบบหน้า matte นะครับ เนี่ยเป็นหน้า matte เนี่ยหน้า matte สวยมากพี่ชอบหน้า matte มากๆเลยนะครับ ผมเป็นสีฟ้านะ แล้วก็แบบเป็นเป็นแบบว่าอยากโศก โอ้โห ผมสวยไหมดูเห็นไหมผมยาวมากนะครับ อันนี้เป็น reject ที่ผมยาวมากๆเลย มาดูสีตากันดีกว่า มาดูสีตากันว่าสีตาจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ จับที่หัวนะ แล้วก็กดลงไป อ่าโอ้สี สีนี้ก็สวยโอ้สีนี้ก็สวยครับ นี่ อันนี้เป็นสีแบบสีหรูๆหมดเลยนะ เป็นสีหรูหมดเลยอ่ะ อ่า อันนี้ตัวผมสั้นนะครับ ของน้องซันวันก่อนมีปัญหานิดหน่อยก็เลยสั่งมาใหม่นะครับ นี่ อ่ะ ลองดูกันนะครับ ผมคือผมสวยมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่สีตานะครับ อ่ะ มาดูสีตากันดีกว่า อันนี้สีเขียว อันนี้สีแบบสีเบสิก อุ้ย อันนี้ก็สีสวยมาก นี่เห็นไหม เป็นแบบสีเทานะครับ อันนี้ก็เป็นสีแบบสีหรูๆเหมือนกัน อุ้ย นี่ อันนี้สี สี standard นะครับ สีม่วง แล้วก็เมื่อกี้สีแรกนะครับ ก็เป็นสีแบบสีออกทองทองนะครับ อันนี้ก็เป็นสีแบบหรูๆเหมือนกัน ชอบมากเลยอ่ะ คือเป็นบลายผมสั้นที่สวยมาก คือเป็นผมบ๊อบที่แบบเขาเขาเขาแบบทำทำบ๊อบมาสวยนะครับ เนี่ย เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ ผมสีชมพูแป้นเลย ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นการ์ดเซเลอร์มูน ว้าว ได้มาหลายใบมากๆเลย หลายใบเหรอ ห้าใบ อ่ะ มาดูที่ใบแรกนะครับ ตัวนี้คือหายากอยู่นะ ตัวนี้เป็น prism card นะฮะ เป็นแบบ jumbo card เดสด้วย ก็คือเป็นแบบการ์ดใหญ่ แล้วก็เป็นปริซึม ปริซึมก็คือเป็นวิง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 แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปเซเลอร์มูน เซเลอร์มูนน้อย เซเลอร์พลูโต เซเลอร์ยูเรนัส แล้วก็เซเลอร์เนปจูนนะครับ ส่วนข้างหลังไม่ได้เป็นแบบปริซึมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซเลอร์มูน เซเลอร์มูนน้อย เมอร์คิวรี มาร์ส จูปิเตอร์ วีนัส นะครับ นี่ แล้วก็จะมีการ์ดแบบการ์ดใหญ่อีกนะครับ อันนี้ก็เป็น jumbo card เหมือนกัน อันนี้เป็นการ์ดเซเลอร์มูนจากภาค R นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น Bunny Girls มีเซเลอร์ มีอุซังินะครับ มีมาโกะจัง มีมินาโกะจัง มีเรจัง แล้วก็มีอามิจัง อันต่อมา ติ้ง เป็นรูปอุซังิน้อยนะครับ แล้วก็มีตัวแมวลูน่าพีด้วยจากเซเลอร์มูน R เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังเป็นอัศวินเซเลอร์นะครับ จริงๆเขาคงจะเป็นแบบทายดวงชะทายดวงชะตาหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า เคียว เคียวแปลว่าวัน เคียวโนะอานาตะ วันของเธอ เนี่ยเขาน่าจะบอกวันต่างๆ แต่เพียงแปลไม่ออก อ่านได้แต่แปลไม่ออก อันต่อมานะครับเป็นรูปเรจัง และก็เซเลอร์มาร์สจากภาค R นะครับ นี่ ข้างหลังเหมือนกันก็จะบอกเป็นอ่าวันเกิดของอัศวินเซเลอร์ต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นเซเลอร์วีนัสนะครับ แบบถอดถุงเท้าด้วย <laughs> น่ารักมากเลย ข้างหลังจะเป็นเกมนะครับ ซึ่งมีใครมาเล่นอยู่แล้วก็ไม่รู้ไว้วันหลังมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่น่ารักมากสุดท้ายในวันนี้นะครับ
และของ
เป็นขนมจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ คุณแม่ของเพื่อน เอ้ย เพื่อนของคุณแม่พี่ไบค์นะครับ เพิ่งจะกลับมาจากซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็ซื้อมาฝากเป็นขนมสองแบบเลยนะครับ มาดูกันแบบแรกก่อน แบบแรกนะครับเขาจะเขียนว่าซูเปอร์อะไรไม่รู้ <laughs> อ่านออกแต่คำว่าซูเปอร์นะฮะ เป็น orange orange บีลู orange beer หรอ หรืออะไร แกะดูเลยดีกว่าเนาะ เฮีย ออกมาก็จะเป็นซองๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ไบค์ไม่ค่อยชอบขนมที่มันมีส่วนผสมของส้มอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ เหมือนเค้กส้มอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เป็นช็อกโกแลตนะ เหมือนเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นส้มยังไงอ่ะ อืม ความรู้สึกเหมือนแบบว่า เป็นช็อกโกแลตไม่หวานมาก แล้วมันกรุบๆอ่ะ หรือจริงๆแล้วมันคือเปลือกส้มทอดกรอบหรือเปล่า แต่อร่อยอ่ะเอ้ยอันนี้อร่อย คือ กลิ่นส้มไม่ได้ฉุนโดดนะ อร่อยอยู่นะ โอเค อันนี้ผ่าน ผ่านเลยบาลาวาบาลาวาอุซึกุชิกุชิรุงง <laughs> น้องๆเกิดไม่ทันแน่นอนนะคะ กับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เรื่องกุหลาบแวร์ซายนะครับ ตัวนี้เป็น บิท บิตตี้ บิจิ บิจิ เป็นกุริโกะนะครับ เป็นช็อกโกแลตเวเฟอร์นะ เดี๋ยวไปจะแกะให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของกุริโกะ มีลายเซ็นของใครด้วย แต่พี่ไม่รู้จัก มิลุกุ มิลุกุ ช็อกโกลา อ่า ตรงนี้ฮะเขาเขียนคำว่า มิลุกุ ช็อกโกลา แปลว่า milk choc หรือว่า อะไรนะ ช็อกโกแลตนมนั่นเองนะครับ นี่ คือง่ายมาก เปิดแบบ เฮ้ย เปิดได้เลยอะ นี่ บูเร อะไรอะ บูเรบราอะไรไม่รู้นะฮะ มีแบบเรื่องราวตรงนี้เขียนไว้ด้วย แต่ว่าแปลไม่ออกนะครับ ข้างในมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกกัน เฮ้ย คือแต่ละซองนะ เขาจะมีรูปที่ไม่ไม่เหมือนกัน มาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เป็นรูป รูปนี้ แล้วก็มีรูปนี้นะครับ นี่ออสการ์ แล้วก็เป็นรูปนี้ ได้ซ้ำไหมเนี่ย รูปนี้รูปนี้นะครับ แล้วก็ มีรูปนี้ อุ้ยชอบภาพนี้จังเลยตลก <laughs> แล้วก็มีรูปนี้ ไม่ซ้ำเลยนะครับ หกอัน แล้วก็อุ้ย มีภาพเอาไว้ให้ระบายสีด้วยนะ มีภาพออสการ์ไว้ให้ระบายสีด้านในด้วยนะครับ อ่ะพี่จะลองชิมหนึ่งอันนะจ๊ะ อันไหนดี เอาไออันตลกเมื่อกี้ชอบ นี่ ทำหน้าแบบตกใจอะแบบตาดำหายอะ <laughs> เนี่ยแบบนี้นะ อันนี้น่าจะอร่อยแน่ๆอยู่แล้วนะ เพราะว่ากูริโกะของญี่ปุ่นอร่อยมาก อุ้ยหอมด้วย มาเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ มันจะเป็นแบบเวเฟอร์แบบเนี้ยเหมือนทิมแทมอ่ะ อืมเหมือนทิมแทมเลย นี่กรอบแล้วก็ จอยช็อกโกแลตนะไม่หวานมาก อืม อร่อย อืม เยี่ยมเลย อร่อย เดี๋ยวไปแช่เย็นก่อนจะกินเย็นๆอันเนี้ย อันนี้ไม่ได้แช่เย็นแล้วมันเหลวๆหน่อยอะ พี่ไว้ลืมแช่เย็นเมื่อคืน โดนคุณแม่ว่าด้วย <laughs> เพราะว่ากลัวมดขึ้นเนาะ พี่ไว้เอาขึ้นมาไว้วางไว้บนบนห้องของเล่น โอเคครับน้องๆวันนี้พี่ไว้มีมาโชว์น้องๆเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปเวลาพี่ไบค์ซื้อของเล่นใหม่ๆนะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วย ส่วนของเล่นในวันนี้นะฮะ น้องๆชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย